กูสิใบหวยอีหยังให้พวกมันดีน้อ เฮ้ย นั่นมันหูปูนี่หวา คันซั้นเอาแบบนี้แล้วกัน มีหูปูแล้วแม่นบ่ โอมกระปูจงมา พวกมนุษย์เห็นกระปูเป็นโตขนาดนี้แล้วซื้อหวยบ่ถืก กูก็บ่ฮู้ว่าสิว่าจังไดละเด้อ หือ มีไผวะกำลังย่างมาทางนี้
โอ้ยท่านเทวดาอารักษ์เอ้ยเป็นหยังมื้อคืนคือบ่มาเข้าฝันข่อยเลยหรือว่าอยู่ในศาลแห่งนี้บ่มีไผอยู่นะ
โอ้ย กูก็อยู่ในศาลนี่ล่ะ คันซั้นเอาแบบนี้แล้วกัน กระปูจงเหลืองแสง
เฮ้ยนั่น กะปูเรืองแสงนี่มันคงเป็นปาฏิหาริย์ที่ท่านเฮ็ดให้ข่อยเห็นแม่นบ่ นี่มันคงเป็นตัวเด็ดที่ท่านบอกไว้ให้ข่อยในวันนี้แม่นบ่โอ้ยขอบใจหลายๆเฮ้ยฮัลโหลบักสากูได้ตัวเด็ดแล้วโว้ย
โอ้แม่นแท้บ่ยาย
แม่นแล้วแม่นแล้วคันสั้นไปเจอกันอยู่บ้านพวกค้าขายหวยเลยเด้อ
ได้เลยได้เลย เอ้าว่าจังไดล่ะยายนวลบักสา มื้อนี้สิเสี่ยงโชคเลขหยังดี
มื้อนี้กูได้โตเด็ดมา กูสิซื้อเลขกระปูเอาเลข6โตเด้อจัดมาให้กูเลย
ส่วนของข่อยก็เอาแบบเดียวกับของยายนวลนั่นละโอ้พวกสูสองคนนี้คือสิได้เลขเด็ดมาอีหลีเนาะคันสั้นก็จัดไปเลยคนละใบ
รอบนี้แหละบักสาเอ้ยมึงกับกูสิได้รวยกันแท้ๆแล้ว
เอาให้มันได้เด้อยาย รอบนี้ข่อยขายน้ามาใส่เลยได้ ถ้าบ่ได้เต็มตีนรอบนี้ข่อยคือสิได้ไปนอนข้างถนนแท้ๆ
มึงเสือกูหลดนะรอบนี้กูมั่นใจ
ผลหวยงวดวันที่10เลขที่ออก
เอามาลุ้นกันบักสาว่าพวกเฮากับหวยนี่ไผสิอยู่ไผสิไป
2ฮ่าฮ่าพวกเขาถือแล้ว1โต 4
ฮ่าฮ่าถือมาแล้วอีกหนึ่งโตโว้ยบักสา
8โอ้ยถือเต็มตีนไปอีกแล้ว1โต 3
อู้ถืออีกแล้วโตที่สี่
3 9เลขที่ออกคือ248 339ฮ่าพวกเฮาถือหวยเต็มตีนเลย
พวกเฮาสิรวยกันแล้วบักสา
เฮ้ย พวกสองคนนั้นถืกเลขหกโตเลยบ่นี่ มันเป็นไปได้จังไดวะ กะกูบูชาท่านเทพสามตาไปแล้วนี่ ว่าบ่ให้ไผถืกเลขจากกู
ตะลือ ตะลือเอ้ย พวกกูมาฮับเงินรางวัลที่พวกกูถูกหวยโว้ย
ปะติโธ พวกมันคือมาไวทันใจแท้วะ นี่กูต้องเสียเงินให้พวกมันอีหลีบ่นี่ เอานี่ รางวัลของพวกสูสองคน
โอ้ กูบ่เคยจับเงินมหาศาลแบบนี้มาก่อนเลย
กูสิรวยแล้ว กูสิรวยแล้ว
หลังจากที่ยายนวลกับบักสาถืกหวยแล้ว พวกเขาก็ได้เฮ็ดตามสัญญา นั่นก็คือสร้างศาลและถวายเครื่องเซ่นต่างๆ ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในศาลแห่งนั้น ข่าวลือที่ว่ายายนวลและบักสาถืกเลข มันก็ดังไปทั่วหมู่บ้านพู้นแล้ว ชาวบ้านทั้งหลายก็ต่างมากราบไหว้บูชาศาล แล้วก็ขอหวยจนว่าถืกเลขถืกเบอร์กันไปหลายคนพู้นแล้ว
เฮ้ย เป็นหยังวะ ช่วงนี้พวกชาวบ้านคือมาถูกหวยคู่งวดคู่งวดแท้ เดี๋ยวกูสิให้ลูกน้องไปจอบเบิ่งว่าพวกชาวบ้านมันไปเอาเลขเด็ดมาแต่ไสกันแท้ บักสุลา บักสุลาเอ้ย ว่าจังได๋หัวหน้า เอิ้นข้อยมามีเรื่องอีหยังน้อ เออ ก็มีหั้นละเนาะ มึงจงไปจอบเบิ่งเบิ่งดูว่าชาวบ้านมันเอาเลขเด็ดน่ะมาแต่ไส พวกมันคือว่าถืกคู่งวดคู่งวดแท้ ได้เลยหัวหน้า ข้อยสิไปสืบเบิ่งแล้วจะมารายงานเจ้าเอง เออ เออ ฟ้าวไปแล้วก็ฟ้าวมา ถ้าพวกมันถืกไปหลายกว่านี้ กูคือสิได้จ่ายเงินจนว่าเงินหมดโตพู้นแล้ว ซั้นข้อยไปก่อนเด้อท่านหัวหน้า โอ้ ของอยู่ของกินที่พวกมนุษย์เอามาเซ่นไหว้นี่มันก็หลายซะเหลือเกิน เดี๋ยวกูเอาของกินนี่ไปฝากท่านพระอินทร์นำดีกว่า โอ้ ท่านเทวดา ซอยข้อยที ข้อยป่วยเป็นอัมพาตมาหลายปีแล้ว ได้โปรด ได้โปรดซอยข้อยแหน่เถิด โอ้ ลุง เจ้าป่วยบ่ คันซั้นเจ้าก็เอาน้ำจากฮูปูนี่ไปกินเบิ่ง ถ้าเจ้ามีศรัทธาหลายพอ เจ้าก็จะหายดีเหมือนปิดทิ่มเลย โอ้ แท้บ่บักหนุ่ม คันซั้นกูขอจักเป๊กแหน่ดู เออ บ่แม่น ขอมาลองเบิ่งแหน่จักจอก ยกเป๊กจนสิ้นเนาะ เอานี่ จัดไปเลยหนึ่งจอก น้ำจากฮูปู่ศักดิ์สิทธิ์ โอ้ น้ำปู่ศักดิ์สิทธิ์เอ๋ย โปรดฮับความศรัทธาของข้อยด้วยเถิด โอ้ ขาของกู ขาของกูมีกำลังวังชาขึ้นมาแล้ว โอ้โห กูย่างได้แล้ว กูย่างได้แล้ว น้ำจากฮูปู่ศักดิ์สิทธิ์นี่ มันดีอีหลี ขอบใจท่านหลายๆ ขอบใจท่านหลายๆ
คันซั่นข่อยก็ขอน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่แน่ พ่อกับแม่ของข่อยลาวบ่สบาย ข่อยสิเอาไปให้ลาวกิน เอานี่นางหนู ถ้ามึงมีความศรัทธาหลายพอ น้ำนี้มันก็จะเฮ็ดให้พ่อแม่ของมึงแข็งแรงขึ้นมา โอ้ย ขอบใจหลายๆเด้อยาย ข่อยศรัทธาสุดหัวใจเลย
นั่นพวกเจ้ากำลังเฮ็ดอีหยังกัน อ้าวบักกำพร้านี่มึงไปอยู่สิใดมา มึงบ่เห็นบ่ว่าพวกชาวบ้านกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ แล้วพวกเขาก็สมหวัง แถมลุงดำได้กินน้ำจากหูปูศักดิ์สิทธิ์ แล้วตอนนี้อาการป่วยเป็นอัมพาตของเราก็ดีขึ้น
แล้วมึงบ่อยากกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่บ่บักกำพร้า มึงจั่งได้มีอยู่มีกินบ่ต้องไปขุดปูหาปลาแบบนี้อีก
โอ้ยข่อยบ่งมงายแบบพวกเจ้าดอก ข่อยหาปูหาปลาแบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่าหูปูนั้นคือว่าข่อยเหี่ยวใส่มันเมื่อวานนี้ และนั่นก็คือสิเป็นน้ำเหี่ยวของข่อยเองนี่แหละ บักกำพร้า บักไร้ศรัทธา มึงมันบ่นับถือแล้วมึงยังลบหลู่อีกเนาะ มันจะเป็นน้ำเยี่ยวของมึงได้จังใด เห็นบ่ชาวบ้านกินเขาก็หายดีกันหมด
แม่นแล้วบักไร้ศรัทธา
คันซั่นก็แล้วแต่ ข่อยก็บอกพวกเจ้าดีๆ กูไปหาปูหาปลาต่อดีกว่า บ่มานั่งงมงายกับพวกเจ้าดอก โอ้ยข่อยขอน้ำจากหูปูศักดิ์สิทธิ์แน่ ข่อยป่วยเป็นหวัด เอานี่หับไป แล้วก็อย่าลืมศรัทธาด้วยล่ะ นั่นเด้ นั่นคือสาเหตุที่พวกชาวบ้านถือเลขเป็นประจำ แบบนี้กูต้องไปรายงานกับหัวหน้าก่อนแล้ว หัวหน้า หัวหน้า ข่อยฮู้แล้วว่าเป็นหยังพวกชาวบ้านคือถูกหวยเป็นประจำ มันเป็นจังใดวะบักสุลา ใสมึงลองเล่ามาให้กูฟังมึงดู ข่อยเห็นพวกชาวบ้านมันไปกราบไหว้ศาลศักดิ์สิทธิ์และหูปูศักดิ์สิทธิ์จนเฮ็ดให้พวกชาวบ้านมันได้รับพรและสมปรารถนา โอ้ เรื่องราวมันเป็นแบบนี้เองบ่ ขนาดท่านเทพสามตาที่กูบูชาก็ยังเอาพวกมันบ่อยู่เนาะ คันซั่นเอาแบบนี้ก็แล้วกันบักสุลา มึงจงไปทำลายศาลนั่นซะ เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในศาลหาเหวนั่นบ่สามารถให้หวยกับชาวบ้านได้อีก ได้เลยท่านหัวหน้า เดี๋ยวสุลาจัดการให้ กูต้องขอโทษมึงนำเด้อบักสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ก็ซอยหยังมึงบ่ได้เพราะว่ามึงเดินไปซอยให้ชาวบ้านถือหวยเฮ็ดให้เงินของลูกพี่กูมันหดหายไปดังนั้นมึงจงกลายเป็นขี้เถ้าไปซะเถอะ โอ้ท่านเทวดา แผนของเจ้าที่บอกว่าให้ใบหวยให้กับชาวบ้าน แล้วพวกเราจะมีอยู่มีกิน ถือว่าประสบความสำเร็จเลยนะท่าน แม่นแล้วท่านพระอินทร์ นี่ข้อยก็ขึ้นมาถึงสวรรค์หลายมื้อแล้ว เสบียงที่ข้อยเอาขึ้นมานำก็ใกล้จะหมด เดี๋ยวมื้อนี้ข้อยสิลงไปเอาเสบียงมาเติมให้ท่านก่อน ดีเลยท่านเทวดา ถ้าอย่างนั้นรอบหน้าข้าขอหัวหมูกับน้ำแดงเยอะๆเลยเด้อ แต่ถ้าให้ดีข้าก็ขอเหล้าขาวจักป้องสองป้องก็แล้วกัน ได้เลยท่านพระอินทร์ คันซั่นข้อยสิลงไปเอาของเซ่นไหว้จากชาวบ้านก่อนเด้อ อ้าว ไปดีมาดีเด้อท่านเทวดา เฮ้ย นี่มันเกิดอีหยังขึ้นกับศาลของกูวะ เป็นหยัง เป็นหยังเหลือแต่เสา นี่บักภู มึงเผาศาลจั่งใดวะ เป็นหยังศาลของกูมันคือดำเป็นตอตะโกแบบนี้
สิ่งที่เกิดขึ้นนี่มันเกิดขึ้นมาจากน้ำมือของมนุษย์ที่อิจฉาท่าน เพราะว่าท่านไปให้หวยกับพวกชาวบ้าน และเฮ็ดให้พวกชาวบ้านถืกหวย และนี่มันเลยไปขัดผลประโยชน์กับพวกขายหวย พวกมันก็เลยตามมาเช็คบิลบ้านของท่าน และก็เผาไร่ที่ของท่านนะเด้ ท่านเทวดา
โอ้โห นี่มันเป็นฝีมือของพวกขายหวยนี่เอง เดี๋ยวกูต้องจัดการพวกมันหน่อยแล้ว หลิ้นกับไผบ่หลิ้น มันดันมาหลิ้นกับท่านเทวดา
เฮ้ย ศาลหายไปไสแล้ว ไผกันมาเผาศาลที่กูเคารพนับถือไปเหลือแต่ตอตะโก โอ้ my god โอ้ my god ศรัทธาของพวกกูคงจะแตกสลาย อ้าว ศาลไม้อยู่บ่อนนี้มันหายไปไสแล้ว หรือว่ายายเผาเอาไปเฮ็ดถ่านละบ่ บักกำพร้า บักไร้ศรัทธา ไผกันสิบ้าเผาศาลของเทวดาแล้วเอาไปเฮ็ดฟืน ศาลที่ใบ้หวยให้กับกู มันบ่มีอยู่แล้ว ต่อจากนี้ไปพวกกูสิขอหวยจากไสกัน
โอ้ย ยายเอ้ย ศรัทธามันก็อยู่ที่ใจนี่ล่ะ บ่แม่นเอาไปฝากไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีหยังก็บ่ฮู้ เกิดมาเป็นคนก็ต้องทำมาหากินนะยาย บ่แม่นแค่ไปไต้ธูปแล้วบอกว่าให้กูรวย ให้กูรวย ถ้าเทวดาให้พรได้กับหมดทุกคน ป่านนี้โลกของเฮาคงจะบ่มีคนทุกข์แล้ว
แล้วที่ผ่านมาที่กูขอพรให้ถืกหวย แล้วกูก็ถืกอีหลีล่ะ มันเกิดจากอีหยังกัน
โอ้ย มันก็แค่ฟลุกนั่นละยาย คันซั่นยายเบิ่งนี่เด้อ สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่บ่อนนี้ ซอยเฮ็ดให้ข้อยปั่นสล็อตแล้วแจ็คพอตแตกและร่ำรวยด้วยเถิด
เฮ้ย นี่มันแจ็คพอตแตกอีหลี โอ้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ้ย ข้อยศรัทธาท่าน ข้อยศรัทธาท่าน เอ้า หว่างกี้นี่มันยังสอนกูอยู่เลย
ท่านหัวหน้าเอ๋ย ข้อยได้จัดการศาลนั่นให้สิ้นซากจนพ้นทางของท่านแล้ว ดีหลายบักลูกน้องผู้ซื่อสัตย์ จากนี้มันจะบ่มีไผได้ถูกหวยอีกต่อไป และกูก็จะรวยขึ้นรวยขึ้น <laughs> ท่านพระอินทร์ อ้าว ท่านเทวดา เจ้าเพิ่งลงไปโลกมนุษย์นี่นา ทำไมถึงขึ้นมาไวจังล่ะ ไหนล่ะ น้ำแดงและหัวหมูที่ข้าสั่งไว้ มันบ่มีแล้วท่านพระอินทร์ เพราะตอนนี้ศาลของข้อยมันถูกเผาโดยพวกพ่อค้าขายหวย เพราะว่ามันอิจฉาพวกเฮาที่พวกเฮาไปให้หวยกับพวกชาวบ้าน นี่พวกมันกล้าดีขนาดนั้นเลยหรือ แล้วแบบนี้พวกเฮาสิจัดการกับมันจั่งใดดี ท่านพระอินทร์ แบบนี้ข้าต้องจัดการพวกไร้ศรัทธาที่มาทำลายแหล่งทำมาหากินของเราให้สิ้นซากแล้ว ท่านเทวดา คันซั้นไปกันเลยบ่ท่านพระอินทร์ ข้อยพร้อมบวกแล้วนี่ ไป ลงไปเมืองมนุษย์กัน โอม เงินของกูจงเพิ่มพูน เพิ่มพูนขึ้นมา <laughs> บ้านหลังนี้ละท่านพระอินทร์ บ้านหลังใหญ่โตเลยนี่ ถ้ามันไม่ศรัทธาและขัดขวางการทำมาหากินของเรา ข้าก็จะขัดขวางความเจริญของมันเช่นกัน อยู่ดีๆ กันไม่ได้ ก็ต้องใช้ไม้แข็งกันหน่อยละ โอม เจ้าเมฆฟ้าเมฆฝนทั้งหลาย จงมา จงมารวมตัวกันอยู่บ้านไอ้พ่อค้าขายหวยนี่ แล้วผ่าลงที่บ้านของมันให้วอดวายไปเลย เฮ้ย เงิน เงินของกูไหม้แล้ว ซอยที ซอยที ไผก็ได้ซอยกูที ไหม้หมดแล้ว ไหม้หมดแล้วเงินกู เกิดอิหยังขึ้นท่านหัวหน้า ซอยกูที ซอยกูทีบักสุลา ไฟ ไฟมันไหม้เงินกูหมดแล้ว เฮ้ย เงินมากหลายเลยนี่หว่า นั่นมึงสิฮุบเงินของกูไปไสนั่น เจ้าก็มีเงินมากหลายขนาดนี้ แบ่งให้ข้อยใช้แหน่ท้อท่านหัวหน้า ที่ผ่านมาเจ้าก็ให้เงินเดือนข้อยแค่น้อยนิด ทั้งที่ตัวเองก็มีเงินบักหลายๆ คันซั้นมื้อนี้ข้อยขอมันคืนทั้งต้นทั้งดอกเลยแล้วกัน ไปละเด้อ บักสุลา บักทรยศเนรคุณ เงินของกู บ้านของกู ไหม้หมดแล้ว